คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ความรู้และความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อย่าหาทำตาม เพราะหากหมดตูดไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้ จำไว้นะจ๊ะ เฮ้ย
ก็สวัสดีครับมาอยู่กับน้ำหมากันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะไปไวๆกันเลยนะครับใครทุนน้อยให้ทำตามนี้เลยนะครับมาถึงซื้อสปินเลย50ทุนน้อยนะทุนน้อยดูไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเราจะเอาดันไปให้สุดนะครับแต่ว่าเราจะไม่ ตาแรกจัดไปเลยนะฮะดันไปให้สุดนะครับ ทุนน้อยต้องดูไว้นะฮะ ดันไปให้สุดนะ โลภไม่โลภเดี๋ยวมาดูกันนะฮะโอเค เราจะไม่เล่นข้างล่างนะครับเราจะเล่นแต่ตัวฟรีสปินก่อนนะครับ เราจะดันไปให้สุดนะครับดันไปให้สุดเลย14แล้วฮะ ไป16แล้ว สวย เกมไคเชนวินนี่คือมันมีดีตรงนี้นี่เองนะครับแต่ว่าถ้ามัน ตกตรงที่เป็นช่องว่างสีดำๆสีน้ำตาลนะก็เราก็จะแพ้ทันทีนะครับโอเคมาเล่นข้างล่างบ้างนะ เฮ้ยดอกแรกได้ไม่ได้ เฮ้ยเอา โอ้โหขอแก้มือขอแก้มือเฮ้ยโลภไปหน่อย โอเคขอแก้มือ เดี๋ยวจากเนี้ยเราจะเอาแค่ถึงแค่16พอนะ16พอ ขอโทษทีโลภไปหน่อย โอเคซื้อ50แต่เอาแค่แบบ ชิวๆนะบนล่าง16พอนะฮะ โอเคสวยอยู่เราจะดันบนก่อนนะการเล่นไคเชนวินเนี่ยคืออย่ากดสลับกันนะทุกคนคือเราจะดันบนก่อนแล้วเราค่อยมาดันข้างล่างนะครับ สวยเข้า12อีกสักที แบบนั้นนะฮะ อีกสักทีฮะเอาแค่ถึง16หรือ18แต่ว่าวันนี้น้ำหมาจะเอาแค่16พอนะครับ สวย ไปเลยข้างล่างฮะ ข้างล่างก็จะดันแค่14ถึง16นะครับไม่เอามากกว่านี้เพราะว่าอัตราเสี่ยงเยอะนะฮะ10ละ12มาแน่นอน 100% โอเคอุ้ยเกือบโอ้โหแม่งเอ้ย โอเคมา อีกทีอีกทีอีกที สวยเอา เรียบร้อยครับ16แน่นอนถ้ามาอย่างนี้แนวนี้นะ16แน่นอน สวยโอเคพอนะฮะ16 16พอ นะแค่นี้พอกดเริ่มไปเลยนะครับผม โอเคได้มาเลย สำหรับใครที่ อยากเข้ากลุ่มนะครับ โบนัสไทม์นะครับผม น้ำหมามีให้นะครับเกมนี้เนี่ยเอาจริงนี่ไม่ต้องพึ่งโบนัสไทม์นะเกมนี้คือซื้อสปินอย่างเดียวล้วนๆนะฮะ <laughs> ใช่ ใช่จริง ก็คือมาลุ้นเอาการกด เขาเรียกอะไร gamble การเล่นพนันนะครับผม เรามาเสี่ยงดวงกันดีกว่านะฮะโอ้ย สวยคูณ16ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ16 spin นะฮะโอ้ยสวยไปเลยเรียบร้อยนะครับ ว้าวได้วายมาเปล่า สวยโอ้ย สายทุนน้อยนะครับ <laughs> ก็ ต้องดูไว้นะฮะ ซื้อ50 บาทก็สามารถแตกเป็น100ได้นะครับ สวยครับโอ้ยปลาครับ โอ้โห เนี่ยฮะแตกเกินทุนมาแล้วเมื่อกี้เราเสียไป50แรกใช่ไหมแล้วก็ซื้ออีก50เป็น100อันนี้มันกำไร20 บาทแล้วทุกคน สุดอ่ะ อ้าวเรียบร้อยประทัดมาสวยสวยจัด จัดไปดิ อ้าวแม่งไม่ไหลวะถ้าไหลคือ สนุกแน่ โอ้โหมาแล้วฮะ ก็โอ้ยเฮ้ย scatter ไหม โอ้ย free spin ใน free spin อีกสักรอบไหมฮะ โอ้แต่ทรงมันไม่น่ามานะ เพราะว่าไอตัวเล็กไอ8 free spin เนี่ยเห็นไหมมันอยู่ข้างล่างตลอดเลยอ่ะ อันนี้ก็ไม่มาแล้ว โอ้โหจบเลย โอ้ เจได้เจไป โอ้โห10จัดไปดีครับ โอ้ ก็ใครรับชมครั้งแรกนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ นะครับผม ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับกดติดตามช่องน้ำหมาด้วยนะครับใครที่ดูเป็นครั้งแรกนะครับผม ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับโบนัสไทม์เกี่ยวกับสล็อตล้วนๆเลยนะครับโบนัสไทม์นะครับเวลาไหนแตกนะฮะ เขาก็จะบอกกันในกลุ่มอัปเดตข่าวสารกันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงคอมเมนต์หรือใต้คลิปนะครับไปอ่านกันได้นะฮะ โอ้โหถ้าคิวมานะโอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ย100เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย สวยครับ200แล้วทุกคน สุดยอดครับ ก็คือกำไรประมาณ100แล้วนะฮะสำหรับคนทุนน้อยก็ต้องเล่นประมาณนี้นะครับอย่าเข้ามาแล้วหวังสูงตั้งแต่แรกนะครับคือมันโอกาสที่เสียมีเยอะมากนะครับก็ควรเล่นแต่เบาไปก่อนนะครับ เบาได้เบานะฮะ203โอเค ก็โอเคนะครับเป็นไง สูตรนี้นะครับดันบนก่อนนะครับอย่าลืมใครเชนวินดันบนก่อนค่อยมาดันล่างนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ